เปิดมุมมองใหม่ของการศึกษาผ่านข่าวที่มีคุณค่าและความหมายดีๆ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเคลียร์ชัด ประชุมผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 กำหนดแนวทางไว้อาลัยสมเด็จพระพันปีหลวง ย้ำจัดกิจกรรมงานศาสนาประเพณีได้ กำชับปรับงานรื่นเริงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เลขาธิการกปท.เข้าพบและหารือกับปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ขับเคลื่อนและขยายผลระบบ School Management System SMS Connect ED ให้ครอบคลุมโรงเรียนสพฐ.ทั้งหมดกว่า 29,000 โรงเรียน ซึ่งต้องใช้โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลขนาดใหญ่ การประชุมผู้บริหารระดับสูงของสพฐ.ครั้งที่ 40 ประจำปี 2568 วันอังคารที่ 28 ตุลาคม 2568
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องกลายโอเอข่าวสพฐ.